ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่อง พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง 98 พารวยกับพ่อแหล่พารวยกันนะครับ อ่ะนะครับ มาดูกันนะครับมาแล้วครับผมหลัก10ล่างนะครับ10ล่างเม็ดเดียวนะครับงวดนี้อาจจะเอาสูตรนี้ ให้พี่น้องนะครับเดินดีนะครับเดินดีนะครับสูตรนี้ รับรองว่างวดนี้ พี่น้องถูกใจคักหลายนะครับพี่น้อง FC ถูกใจคักๆนะครับงวดนี้ อ่ะมาเบิ่งกันนะครับ10ล่างนะครับงวดที่แล้วหลุดเด้อพี่น้อง FC สูตรนี้หลุดไปนะครับ อ่ะสูตรนี้หลุดไป นะครับ มาเบิ่งหลักฐานนะครับหลักฐาน สูตรนี้นะครับพี่น้อง FC หลุดไปนะครับเดินดีมานะครับเดินดีมา ตลอดนะครับ10กว่างวดนะครับ พองวดก่อนหน้านี้คือมาเข้าเลขหลักหน่วยนะครับ พอมางวดเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์หลุดไปนะครับฉะนั้นสูตรนี้ นะครับเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะพี่น้อง FC เนาะสูตรนี้พักไว้ก่อน10ล่างนะครับ วันนี้แอดจะเอาสูตร10ล่างเม็ดเดียวมาให้พี่น้อง FC จะเดินต่อกันไหมนะครับเม็ดเดียวจริงๆนะพี่น้อง FC นะครับ อ่ะแอดจะตั้งให้1 2 3 4อ่ะแอดตั้งให้4งวดก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะเพราะว่าสูตรนี้ทำง่ายๆกันนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเอานะครับ เลขท้าย2ตัวนะครับเลขท้าย2ตัว นะครับเลขท้าย2ตัวเอางวดที่ วันที่1เดือน12นะครับ เดือน12ปี2566เอามาตั้งกันเลยนะครับ เอามาตั้งกัน1 2 3 4อ่ะเอาจะแอดเอา4งวดก็พอนะครับเอางวดวันที่16นะครับ16เดือน ธันวาคมดีกว่านะครับเนาะ ให้พี่น้องเอาเลขท้ายนะครับเลขท้าย
เสียมอันนั้นตัวนั้น
นะครับ
เสียมปาล์ม พี่โอ๊ย เฮ้ย เสียมปาล์มไหมอายุบ้านน่ะไหม
อ่ะครับมาดูกันเลยนะครับ ให้เอางวดวันที่16นะครับ16เดือน12คือเดือนธันวา2506ที่ผ่านมานะครับเอาเลขล่างนะครับมาตั้งกันเลยนะครับ เลขล่างมาตั้งกันคือเอา85นะครับงวดที่ออก85 แล้วก็ให้พี่น้อง FC นะครับ เอาเลข หน้าหมุน3ครั้งครั้งที่1มานะครับ มาตั้งกันนะครับ58นะครับ058นะครับ อันนี้หน้าครั้งที่1เด้อนะครับหน้าครั้งที่1นะครับ อันนี้เลขท้ายนะครับ อันนี้หน้าครั้งที่1นะครับ หน้าครั้งที่1นะครับ นี่หน้าครั้งที่1นะครับมาตั้งกันนะครับ ต่อไปงวดต่อมานะครับงวดต่อมานะครับงวดต่อมาให้เอาเลขท้าย89ที่ออก89กันนะครับ เลขล่างนะครับไม่ใช่เลขท้ายเลขล่าง แล้วก็เอาหน้าครั้งที่1หมุน3ครั้ง นะครับ600นะครับ มาตั้งกัน แล้วงวดต่อมาที่ออก61ล่างนะครับ61ล่าง ให้เอาหน้าครั้งที่1มาตั้งกันนะครับ4 2 9นะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุด คืองวดที่ออกเมื่อวันที่1กุมภานะครับ ให้เอาเลขล่างมาตั้งกันนะครับ09นะครับ09แล้วก็เอาเลขหน้านะครับ หมุนครั้งที่1 3ตัวครั้งที่1นะครับ จะเป็น9 4 3นะครับ9 4 3อ่ะตั้งกัน4งวดก็พอ นะครับถ้าพี่น้อง FC ไปทำดูย้อนหลังนะครับ สูตรนี้เดินดีนะครับเดินดีจริงๆนะครับ สูตรนี้เดินดี นะครับ เอาทีนี้มาบวก มาลบมาคูณมาหารกันนะครับ มาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับให้เอา หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างบวกกัน3ครั้ง1 2 3นะครับ บวกกัน3ครั้ง แล้วก็หลักร้อยหน้าครั้งที่1นะครับ หลักร้อยบวกกัน1ครั้งนะครับ แล้วก็บวกกันนะครับบวก3คงที่นะครับ คงที่เด้อนะครับบวก3คงที่นะครับ ทีนี้มาบวกกันทีนี้นะครับจะได้ตัวไหนมาดูกันนะครับ เม็ดเดียวนะครับ สูตรเม็ดเดียวไม่มีเพิ่มแต้มนะครับ นะครับ3บวกกัน5บวกกัน3ครั้งเป็น3 5 15บวก0เป็น15นะครับแล้วก็บวก3คงที่เป็น18นะครับเป็น18 8ตัวเดียวนะครับ มาหลัก10นะครับ เห็นไหมครับ ได้8นะครับได้8เม็ดเดียวมาที่หลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่าง เม็ดเดียวนะครับ ต่อมานะครับต่อมา ให้พี่น้อง FC เอา หลักหน่วยบนบวกกัน บวกกันอีก3ครั้งเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ใช้หมึกสีแดงนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกกัน1ครั้ง แล้วก็บวก3คงที่นะครับ บวก3คงที่นะครับ หมึกเส้นใหญ่เกินไปนะครับ บวก3คงที่ เอาทีนี้มาดูกันนะครับ9บวก3ครั้งนะครับหรือ9คูณ3ครั้งนะครับ3 9 27นะครับ27 27บวก บวก6นะครับ27บวก6เป็น33นะครับ33นะครับ33บวก3คงที่เป็น36เอา6มานะครับเห็นไหมครับ บวกลบคุยกันนะครับด้วยกันนะครับ แอดไม่ได้มีเครื่องคิดเลขเพราะว่าเครื่องคิดเลข ซื้อมา2เครื่อง เสียกันหมดนะครับรู้สึกร้านเอาของปลอมมาขายให้แอด <laughs> งวดต่อมาเด้อบัตรที่นี่นะครับงวดต่อมา ให้พี่น้อง FC เอาหลักหน่วยบวกล่างนะครับหลักหน่วยล่างบวกกัน3ครั้งเหมือนเดิม แล้วก็หลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกกัน1ครั้งแล้วก็บวก3คงที่นะครับบวก3คงที่นะครับ ทีนี้มาดูได้นะครับ3 1เป็น3 3บวก4นะครับเป็น7นะครับ7บวก3คงที่ได้0เห็นไหมครับได้0นะครับ ผลปรากฏว่างวดเมื่อกี้นะครับออก09นะครับหลัก10ล่างนะครับ09กันไหมครับเห็นไหมครับตรงๆเลยนะครับ อ้าวรอลุ้นกันนะครับรอลุ้นกันงวดนี้นะครับ งวดนี้บวกกันเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง FC นะครับ หลักหน่วยล่างบวกกัน3ครั้งนะครับ1 2 3 3ครั้งกันนะครับ แล้วหลักร้อยหน้าครั้งที่1นะครับ บวกกัน1ครั้ง แล้วก็บวกอีก3คงที่เห็นไหมครับ จะเขียนให้ดูก็ได้นะ3คงที่นะครับ ทีนี้มาบวกกันว่างวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์ ให้พี่น้องจวดจ้าดฟาดบึ้มเลยพี่น้อง FC นะครับสุดยอดนะครับเนาะ มาบวกกันนะครับมาบวกกันเป็นภาษาภาคกลางดีกว่า <laughs> เว้าเล่าก็ได้ดอกแอดประสันครับเว้าเล่าก็ได้ครับ3บวก9 9บวก3เทียพี่น้อง FC 9บวก3ครั้งนะครับ3 9 27นะครับ27บวก9นะครับ27บวก9เป็น36นะครับ36บวก3คงที่เป็น9เห็นไหมครับงวดนี้ นะครับหลัก10เฉพาะ10นะครับ พี่น้องจะเอาบนเอาล่างก็ได้แต่ขอให้เป็นหลัก10นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ถ้าติดหลักติด9นะครับขอให้มี9หลัก10นะครับ90 91 92ลูดกันก็ได้นะครับเห็นไหมครับ งวดนี้มา9ตัวเดียวนะครับ แอดให้สูตรนี้ไปเพื่อว่าพี่น้อง FC สำหรับคนทุนน้อยนะครับคนทุนน้อย ไม่ต้องเอาหลายตัวนะครับ ให้ไปจับเดี๋ยวแอดจะออกคลิปอีกคลิปหนึ่ง เป็นหน่วยล่างนะครับสูตรใหม่เหมือนกัน หน่วยล่างให้พี่น้องเอาไปประกบกัน รับรองว่างวดนี้พี่น้อง มีตังใช้กันแน่นอนนะมีเฮแน่นอนนะครับ เอาเด่นนะครับงวดนี้ เด่นนะครับงวดนี้เด่น10หลัก10เด่นล่างนะครับ เด่นล่างกันนะครับ นะครับ9นะครับ9ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไม่ต้องเอาแค่ ไม่ต้องเอาร้อยเอาล้านไปเลยนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เลข9เด้อพี่น้อง FC บ่มันเลข3เลข4เข้าใจว่าพี่น้อง FC เลข9นะครับเห็นไหมครับ บอนว่าเอาไปแล้วไปเถียงกันบวกผิดได้เลข6เลข5ก็บ่แม่นพี่น้อง FC แอดบวกเลขมานี้ นะครับเข้าคือเข้าหลุดคือหลุด <laughs> เพราะว่าบวกถึกอยู่พี่น้องบอนบวกผิดเด้อ ใส่โลโก้ให้พี่น้องกันหน่อยนะครับ ของพ่อแหล่นะครับ พ่อแหล่คนนอนนานี่แหละครับ นะครับโลโก้กันแล้วก็ให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาคลิปนี้แอดออกเมื่อวันที่นะครับเดี๋ยวแคปวันที่หน่อยนะครับ เมื่อวันที่วันนี้วันที่ 3นะครับวันที่3วันเสาร์ วันอาทิตย์ที่4นะครับ วันอาทิตย์ที่4แอดออกเมื่อวันที่4นะครับ 4/2/67 นะครับ แอดออกเมื่อวันที่4นะครับตอนสายๆหน่อยหนึ่งนะครับ วันที่4เดือน กุมภาพันธ์ 2567นะครับแอดออกคลิปนี้นะครับ พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ10ล่างงวดนี้แอดให้เม็ดเดียวส่วนหน่วยล่างแอดจะให้3หาง3ตัวนะครับสูตร3ตัว ขอให้พี่น้อง FC โชคหมานกันนะครับ